น้องมาเที่ยว Jas Green ลาดปลาดุก เราจะไปไหนอุ้ยน้องตัวนี้ทามวัวแดง ทามดูนี่ทาม มาเร็วๆเข้า มาสิ มาเดินมา ก็เดี๋ยวยิ้ม ได้มาเที่ยวดีใจนะ เออดีใจนะ น้องมาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไร ไปขึ้นบันได มาเร็วๆมานี่มา ทางนี้ทางนี้ครับ มานี่ มานี่มานี่ มาเดี๋ยวค่อยไปเล่น โอ้มีเทควันโดด้วยเห็นไหมสอนเขาเทเทควันโด สิเนี่ยผีมาแล้วกดปุ่ม ไปเลย ไปเลยขับขับเร็วเทอร์โบ อุ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญเร็ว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 นี่นี่นี่น้องดูตัวนี้ด้วยทาม ทามดูตัวนี้ด้วยเลี้ยวเลี้ยวชนแล้วชนแล้ว ชนแล้วโอ้ย เฮ้ยขับไปนี่ตัวน้องเนี่ยขับไปขับไป เลี้ยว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 ทางนี้เลี้ยวทางนี้ เลี้ยวทางนี้ นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชร เลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวไป นี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญ นี่เก็บเหรียญทามเก็บเหรียญ ทามดูเก็บเหรียญเก็บเหรียญ อ่าเลี้ยวเลี้ยวไป เอาชนชน เร็วเร็วเลี้ยวไปเลี้ยวไปนี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บมุกเก็บมุก ทุบสิทุบทุบ ทุบ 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 งูฝั่งนู้นก็มีไปดูสิ อุ้ยเดี๋ยวมันล้มหรอก อันนี้ห้องอะไรอ่ะห้องเรียนพิเศษเหรอ อุ้ยลูกลูกลูกตรงนี้ลูกตรงนี้ครับนี่สไลเดอร์นี่ มาขึ้นบันไดลูกขึ้นบันได ขึ้นบันไดแล้วสไลเดอร์ลงมา ไปทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางมาทางนี้ครับ
นี่ก่อนเออลงมานี่ลงมา
มาสิ เนี่ย yellow นี่เอาจะไปสีเขียว เอาอะไรของเขาเนี่ยตกลงกัน ขึ้นทางไหนลูกไม่กล้าเหรอกล้าสิ ลงมา สนุกไหม สนุกไหม ข้างล่างมีของเล่นด้วยนะ ไปข้างล่างไหม ไปข้างล่างไหม
อ่ะ
ไปไปข้างล่างกันดีกว่า ไป ไปเล่นข้างล่างดีกว่าไป
ชอบอย่างนี้เหรอ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
ไประวังลูกตก
Go.
ป้าเดี๋ยวลูกไปวิ่ง ทำไมมันหมุนอยู่ตลอด
ตกอยู่นะนี้ ไปเดินลงไป ค่อยๆขยับ ไม่กลัว เอามือยกขึ้นเอามือกอดอก
เก่งจังเลยอ่ะ นู่นไปเล่นหมุนหมุนนี่สไลเดอร์ที่มันมันม้วนลงมา
สีแดงขึ้นไปใหม่มานี่
ขึ้นมา
เอาสีแดงขึ้นมา
นี่นี่ขึ้น
ขึ้นมา
ไม่ใช่เขาต้องขึ้นทางนี้
ไม่ใช่มันขึ้นทางนี้ ขึ้นมา
แล้วก็สไลเดอร์ม้วนๆลงไป
ลงไปตรงสีแดง เลี้ยวซ้าย ขึ้นมานี่ตรงนี้
นี่ทางนี้ครับลูก
เออขึ้นมา
เออสิ
ไม่กลัว
ดูสิกล้าไหม
ลงมาเออค่อยๆขยับลงมาจับนี่ด้วยทำงี้ ทำ ทำงี้จับมือนี่มืออย่างงี้
กอดอกกอดอก
กอดอก
โอ้โอ้ นี่ทำทำขึ้นนี้ไหมแบบว่าเราขึ้น
ขี่ม้าไหม
ขี่ม้าขี่ม้ากรอบๆอ่ะ
นี่ อ่าขี่ม้า โยก
โอ้ยอย่าหมั่นเคี้ยวลูก
เดี๋ยวก่อนพี่
โอ้ยเดี๋ยวตกลูกไม่เอา ฝนตกแล้วว่ะเดี๋ยวไม่สบายไปเถอะ